Honda City คันนี้พลิกโฉมเปลี่ยนโฉมการขับขี่ Honda City ไปตลอดกาล สวัสดีครับ ร้านชัยรัตน์ออโต้ทับคอนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Honda City Turbo หรือว่า Honda City Turbo RS เพราะว่า Honda City คันนี้เป็น Honda City ที่เป็นตัวท็อปที่สุดของโรงงานครับ คันนี้อดีตป้ายแดงเคย เจ็ดแสน กว่าบาทเลยนะ และที่สำคัญคือปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ มาพร้อมกับสีแดงสวยงามจริงๆครับสำหรับ Honda City คันนี้ ผมก็ต้องเท้าความไปเลยว่า Honda City แต่ละโฉมนั้นเป็นที่นิยมของกลุ่มวัยรุ่น หรือว่ากลุ่มผู้ใช้รถในเมือง หรือว่าที่เรียกว่า Honda City นั่นคือ City Car นั่นเองนะครับ หรือว่ารถที่ใช้งานในเมืองได้เดินทางได้แต่ Honda City คันนี้พลิกโฉมเปลี่ยนโฉมการขับขี่ Honda City ไปตลอดกาลสำหรับเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากสำหรับ Honda City คันนี้เขาเรียกว่าเปลี่ยนโฉมใหม่เลยนะครับ คืออาจจะใช้บอดี้หรือว่าใช้ตัวถังคล้ายคลึงกับของเดิม แต่เปลี่ยนหมดเลยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเฉพาะบางตัวอาจจะมีเปลี่ยนแปลงเฉพาะไฟหน้าไฟท้ายหรือว่ากระจังหน้า Honda นั้นก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นรถที่ขับสนุกมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วรวมไปจนถึงคันนี้นะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยให้มาพร้อมกับขุมพลังเทอร์โบเลยนะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งพัน เทอร์โบนะครับ ตัวนี้รีดอัตราแรงม้าได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า เป็นเครื่อง สาม สูบนะครับ ไม่ได้เป็นเครื่อง สี่ สูบ ก็คือเปลี่ยนแม้แต่กระทั่งเครื่องนั่นเอง Honda City ไม่มีเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เหมือนสมัยแล้วๆที่เราเคยรีวิวมาแล้วนะครับ จะมีเฉพาะเครื่อง หนึ่งพัน เทอร์โบเท่านั้น บอกได้เลยว่าคันนี้ขับสนุกจริงๆ แล้วเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะครับ แรงด้วยประหยัดน้ำมันด้วย ร้านชัยรัตน์ออโต้ซัพพอร์ตจะเจาะลึกให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่า Honda City นั้นมีมีความเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ แม้กระทั่งไฟหน้ากันชนหน้าต่างๆ ถ้าเทียบกันกับ Honda City โฉมปีก่อนหน้านะครับ คือปี สองพันสิบสี่ ที่เราเคยขายนะครับ หรือว่าปี สองพันสิบห้า ที่เราเคยขายนั้นมีความตัวนั้นอาจจะเป็นพื้นฐานแค่ในส่วนของใช้ไฟหน้าเปลี่ยนเฉพาะไฟหน้าไฟท้ายนะครับของ Honda ปี สองพันแปด สองพันสิบ นะครับ แต่ Honda City คันนี้คือเปลี่ยนโฉมใหม่เลยครับ เปลี่ยนโฉมใหม่ที่สวยงามและลงตัวมากเลยนะครับ Honda City คันนี้นะครับ หรือว่ารุ่นนี้หรือว่าบอดี้นี้นะครับ เป็นที่เป็นที่สนใจมากเลยนะครับ ทาง Honda ประเทศไทยนั้นเปิดตัวมานั่นเองนะครับ คันนี้ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับ รวมจนถึงบริษัทชัยรัตน์ออโต้ก็นำมาจำหน่ายให้กับท่านผู้ชมนะครับ ที่สนใจ Honda City ด้วยนะครับ มาเรามาเจาะลึกกันนะครับ นี่เห็นไหม ไฟหน้าเนี่ยไฟหน้าตัวนี้เมื่อก่อนอาจจะเป็นฮาโลเจนหรือว่าเป็นโคมไฟซีนอนหรือว่าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นั่นเอง แต่ว่าตอนนี้เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดละนะครับแล้วก็มี Daytime Running Light นะครับอยู่ในโคมเลยไฟหน้าโฉบเฉี่ยวมากเลยนะครับเป็นลักษณะโครเมียมรมดำนั่นเองนะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้จากโรงงานนะครับกันชนหน้าต่างๆเนี่ยเขาจะมีเป็นลายคาร์บอน Kevlar นะเป็นสติกเกอร์ลายคาร์บอน Kevlar เนี่ยที่ติดตั้งมาจากโรงงานเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับกระจังหน้าเนี่ยกระจังหน้าเนี่ยตัวโลโก้ อาร์ เอส เนี่ยโดดเด่นมากเลยบอกได้เลยว่าคันนี้คือตัวท็อปที่สุดของ Honda City Turbo อาร์ เอส แล้วครับ เพราะว่า Honda City Turbo อาร์ เอส นั้นก็จะมี Honda City Turbo ที่ว่าเป็นตัวตัวเริ่มต้นนะครับแล้วก็ตัวท็อปที่สุดก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับตัวนี้ให้ออปชั่นมาครบมากเลยนะครับแล้วในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยก็ต้องบอกได้เลยว่าเครื่องยนต์ หนึ่งพัน นะครับหรือว่า หนึ่งพัน ซีซี อัตราแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะครับที่ให้มาจากโรงงานเลยนะครับคือเดิมๆเลยนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันแล้วก็รองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ ด้วยนะครับ เก้าสิบเอ็ด เนี่ยไม่ต้องพูดถึงใช้ได้ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า อี ยี่สิบ ใช้ใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้ Honda City คันนี้นะขับสนุกมากนะครับขับสนุกแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับอย่างหนึ่งตัวนี้อาจจะเห็นได้เลยว่าตัวนี้ City ตัวนี้ไม่มีกระปุกน้ำมัน power แล้วเพราะว่าตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วครับที่สำคัญคือ Honda City คันนี้ให้พวงมาลัยไฟฟ้ารถยนต์ เจ็ดแสน ของ Honda ในราคามือหนึ่งนะครับมาอยู่ที่บริษัทชัยรัตน์ออโต้เราเสนอขายอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเป็นรถ City Car ที่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วนี่ครับมาตอนท้ายเลยนะตอนท้ายเห็นไหมครับไฟท้ายไฟท้ายเหมือนไฟหน้าเลยนะก็คือให้ในส่วนของไฟ แอล อี ดี มาด้วยนะครับตัวกันชนท้ายเนี่ยสังเกตได้เลยว่ามีไฟทับทิมนะ Honda City หรือว่าเป็น Honda สมัยใหม่เนี่ยจะแอบใส่ไฟทับทิมมาที่ทางด้านของกันชนท้ายเหมือนกันนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์เตือนระยะถอยชนเนี่ยมีมาให้ครบเลยนะครับ diffuser เนี่ย diffuser เนี่ยเป็นลักษณะของคาร์บอน Kevlar เหมือนกับกันชนหน้าเลยนะครับโลโก้ Honda City หรือว่าโลโก้ อาร์ เอส เนี่ยเหมือนกับทางด้านของกันชนหน้าเลยโดยเฉพาะของ อาร์ เอส นะครับรถคันนี้บอกได้เลยว่าเป็นรถสภาพดีนะครับรถเดิมซอกในประตูต่างๆรถดีรถสภาพดีจริงๆนะครับซอกในเดิมนะครับฝาท้ายเดิมของเดิมทั้งหมดนะครับไม่มีการชนหนักนะครับรถคันนี้สภาพดีจริงๆนะครับสำหรับ Honda City คันนี้แล้วในส่วนของที่เก็บสัมภาระทางด้านตอนท้ายเนี่ย บอกเลยว่าจุนะครับ เก็บของได้เยอะนะครับเพราะว่า Honda City คันนี้ถ้าเทียบกับรุ่นเดิมเนี่ยผมดูแบบว่าไม่ได้เป็นตัวเลขอะไรมากนักนะครับ เหมือนลักษณะจะใหญ่กว่า Honda City ตัวเดิมนะครับอย่างเห็นได้ชัดเลยคือดูด้วยตาเปล่ารู้เลยว่า Honda City รุ่นรุ่นใหม่เนี่ยมีความใหญ่กว่าของเดิมมาดูกันในส่วนของภายในกันนะครับภายในเนี่ยตัวถังเนี่ยเตี้ยลงกว่าเดิมนะครับเห็นได้ชัดเลยนะครับเพราะว่าแต่ก็ได้อารมณ์ลุคอารมณ์สปอร์ตมากเลยนะครับพวงมาลัยพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะแล้วก็ภายในโดยส่วนใหญ่เป็นภายในที่ว่าเป็นภายในดำนะครับสลับกับสีแดงคือเป็นเอกลักษณ์ของรถที่ว่าเป็นทรงสปอร์ตนั่นเองนะครับมีการเย็บรายละเอียดของภายในต่างๆคอนโซลต่างๆเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับตัวนี้ให้ในส่วนของปุ่มกดสตาร์ทนะครับตัวแอร์เนี่ยเป็นแอร์ดิจิตอลนะแล้วแอร์เนี่ยเวลาเสียงแอร์เวลาเราปรับคลิกนะครับเป็นเสียงคลิกเลยนะครับคือคล้ายๆอย่างระบบคอมเลยนะครับคือเหมือนเราใช้คอมเลยคือเสียงเป็นเหมือนเราคลิกเมาส์นั่นเองของตัวนี้ Honda ใส่ใจมากเลยนะครับซึ่งผมว่า มันเป็นเอกลักษณ์ที่อาจจะใช้ต่อๆไปของ Honda City รุ่นนี้เลยหรือเปล่านะครับผมมีระบบ iStart iStop นะครับ Eco Mode มีให้นะครับ iStart iStop เนี่ยเวลาที่เราจอดรถอยู่นิ่งเนี่ยครับไม่ได้มีการขับเคลื่อนเนี่ยรถเนี่ยจะดับนะครับแต่ว่าพอเราแตะที่คันเร่งนะครับเครื่องยนต์ก็จะติดขึ้นมานะครับแต่ว่าบางท่านอาจจะไม่สะดวกนะครับไม่ไม่ชอบไม่ชอบฟังก์ชันนี้นะครับโดยเฉพาะผมนะผมก็ไม่ชอบฟังก์ชันนี้ผมก็ปิดส่วนใหญ่เวลาเราใช้ผมก็จะปิดตลอดนะครับเมื่อกี้พูดถึงแอร์ไปแล้ว iStart iStop Eco Mode นะครับ Power Mode อันนี้มีให้ครบเลยเป็นระบบของคันเร่งไฟฟ้านะนะครับเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ Engine Start ปุ่มกด Start มีให้ครบนะครับ Cruise Control นะครับเพิ่มลดเสียงที่พวงมาลัยต่างๆมีให้ครบครันเลยนะครับรถ Honda City สเปคนี้นะครับคือบอกได้เลยว่าอ่าออปชั่นขนาดนี้ คือน้องๆ Honda Civic เลยนะครับแต่ว่าอยู่ในบอดี้ Honda City นั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือราคามือสองราคาต่ำกว่าเป็นอย่างมากเลยนะครับคันนี้ผมเสนอขายย้ำนะครับ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวเครื่องเสียงเครื่องเสียงเนี่ยรับในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto ใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับเบาะเป็นเบาะทรงสปอร์ตนะครับเป็นอ่า stitching เป็นอ่าผ้า Alcantara นะครับสลับกับหนังนะครับ พี ยู นั่นเองนะครับผมใช้งานได้อย่างดีนะครับเบาะไม่มีการฉีกขาดชำรุดแต่อย่างใดนะครับมีเกือบลืมไปมีที่ที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับให้พร้อมเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญช่องเสียบบุหรี่เนี่ย รับไฟได้สูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์เลยนะครับสามารถเสียบที่ว่าเป็นตัวอะแดปเตอร์ชาร์จไฟในรถเนี่ยสามารถเสียบในส่วนของ fast charge ได้เลยนะครับแล้วก็มีที่ ยู เอส บี นะครับมีที่ชาร์จแบตเตอรี่มือถือเนี่ยทางด้านตอนหลังให้อีกด้วยนะครับผมครบมากเลยนะครับเดินทางได้อย่างสบายๆและที่สำคัญประหยัดน้ำมันมากเลยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับกำลังมองหา Honda City ไว้ใช้งานนะครับรถบ้านรถสวยรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ติดต่อร้านชัยรัตน์ออโต้นะครับเรามีช่องทางการติดต่อซื้อและขายรถยนต์ทั้งหมด สี่ ช่องทางแล้วนะครับณตอนนี้ช่องที่หนึ่ง Facebook ครับบริษัทชัยรัตน์ออโต้จำกัดช่องทางที่สองเป็น YouTube นะครับใช้ชื่อเดียวกันบริษัทชัยรัตน์ออโต้จำกัดนะครับสามารถกดถูกใจกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเลือกรถสภาพดีๆรีวิวรถยนต์ต่อๆไปนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ติดต่อเราจะทิ้งไว้ที่คลิปวิดีโอนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ว่าร้านเราอยู่ที่ไหนร้านของเราอยู่ที่อำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรนะครับมีสาขาเดียวนะครับสามารถพิมพ์ Google Map นะครับพิมพ์คำว่าบริษัทชัยรัตน์ออโต้จำกัดแผนที่นำทางนำท่านมาถึงหน้าร้านเราเลยนะครับสามารถมาดู Honda City คันนี้ตัวจริงได้ที่บริษัทชัยรัตน์ออโต้จำกัดนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ